วันนี้พามาถ่าแตงไทยนะคะ ลูกนี้ค่ะ ลูกแรกที่ปลูกไว้แล้วเก็บมานะคะ บ่ม บ่มหมายถึงบ่มวางไว้กระโต๊ะทิ้งไว้นะคะ แล้วเขาก็สุกเองค่ะ กลิ่นหอมมาก แล้วเนื้อแน่นมากเลยค่ะ เนื้อลักษณะแบบว่าเหมือนจะแบบฟูๆแบบมันนุ่มประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็จะคว้านเม็ดออกให้หมดนะ เก็บเม็ดไว้นะคะ แล้วเอาไปโรยทิ้งไว้ต่อค่ะ เพื่อให้ขึ้นนะคะ ไม่น่าเชื่อนะว่าจะปลูกง่ายขนาดนี้ค่ะ แล้วขึ้นง่ายมากด้วย ดินนะคะ ผสมดินนะคะ ไปใครที่แบบปลูกในกระถางก็ได้ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเลื้อยลงดินตามธรรมชาติอะค่ะ ดินซื้อดินมาแล้วผสมใส่กับปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยเอ่อขี้วัว ปุ๋ยไส้เดือนผสมรวมกันนะคะ คือต้นเขาจะงามมากเลยค่ะ ได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วมาเพาะไว้คือแบบงามมากเลยอะ เมล็ดพันธุ์ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ปลูกง่ายที่สุดในบรรดาที่ปลูกมาเลยค่ะ ถ้าใครบอกยากไม่ยากนะ เพาะเมล็ดทิ้งไว้ในกระถางค่ะ แล้วเขาก็จะออกดอกนะคะ แล้วก็เนี่ยออกลูก ออก ออกดกมากเยอะมากค่ะ แต่ว่าต้องคอยดูนะคะ เพราะว่าอันนี้ที่ปลูกไว้คือไม่ได้ฉีดยานะคะ หนอนก็จะมาลงต้องคอยเอาหนอนออก เพราะไม่งั้นเขาจะกินลูกเล็กๆอะ่ะ แล้วก็จะไม่โตแล้วทีนี้ลูกก็จะตาย อันนี้คือช่วงแรกๆปลูกก็ยังไม่มีหนอนมาลงหลังๆนี้เริ่มมีค่ะ เห็นไหมคะ เห็นเนื้อไหมคะ เนื้อแบบเนื้อดีมากเลยค่ะ แล้วหอมมากค่ะ ใครชอบกินแบบน้ำกะทิแตงไทยอะไรอย่างเงี้ย ทำได้เลยนะ อันนี้คือไม่มีเวลาทำค่ะ ใส่น้ำตาลโรยลงไปค่ะ แล้วก็กินแบบนั้นนะคะ หรือใครจะกินเปล่าๆ มันก็จะแบบจืดๆ มันไม่ได้ออกรสชาติหวานอย่างนั้นนะ มัน มันจะหอม มันมันจืดๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเนื้อแน่นเนื้อดีมากเลย บอกเลยเนื้อ เนื้อดีมาก ใคร ใครอยากปลูกอะปลูกไว้เลยนะ ปลูกใส่กระถางก็ได้ค่ะ เพาะใส่กระถางพอมันโตแล้วเราก็เอากระถางไปตั้งตรงดินนะ แล้วรากเขาจะแทงลงดินเอง แล้วเขาจะเลื้อยตามดินนะคะ แล้วต้นมันก็จะมีราก แล้วก็มันก็จะแทงลงดิน แทงลงดินแล้วก็มันก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆแล้วออกผลค่ะ นี่ค่ะ หอมอร่อยและเนื้อแน่น แล้วดูตอนตักนะคะ ดูดิ ดูเนื้อ น้ำตาลมันเยอะเปยค่ะ อืม แบบนี้ค่ะกำลังดีเลยค่ะ ทำกะทิแตงไทยนี่โคตรอร่อยมากเลยค่ะ ใครชอบทานปลูกไว้เลยค่ะ แนะนำ ปลูกทิ้งไว้ค่ะ